สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่มีสถานะโสดสำหรับชาวราศีกุมภ์ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคม ในช่วงของเดือนธันวาคมปี 2566 เชิญรับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ Ten of Pentacles Two of Pentacles Page of Swords Two of Wands Eight of Wands The Magician Six of Pentacles Nine of Cups Nine of Cups Nine of Swords ค่ะสำหรับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์คนที่มีสถานะโสดนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาปี 2566 ในช่วงเวลานี้ตอนนี้ คนโสด คุณ เหมือนคุณจริงจังกับความรักมากเกินไปหรือเปล่า หรือมันเป็นความต้องการ มันเป็นสิ่งที่คุณตั้งเป้ากับความรักไว้มากเกินไปไว้สูงเกินไปหรือเปล่า บางครั้งอะไรที่คุณตั้งไว้ ที่คุณคิดไว้ ที่คุณวาดฝันไว้ บางครั้งมันไม่มี บางครั้งมันไม่เจอนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ชาวราศีกุมพยายามลดนะคะ ถ้าเจอคนที่ใช่ เจอคนที่รักคุณ คนห่วงใย อยากให้เปิดใจให้กับเขาบ้าง เพราะที่ผ่านมาบางทีมันเป็นความรู้สึกเหมือน มันเป็นการรอคอยการกลับมาของใครบางคนอยู่หรือเปล่านะคะ คุณยังอยู่จุดเดิม มันเป็นการรอคอยมาอย่างยาวนาน มาอย่างเหน็บหนาว จนบางครั้งความอ้างว้าง ความโดดเดี่ยว ความเดียวดายมันเข้ามาทำให้คุณเศร้า แต่คุณก็ยังรอเขาด้วยความจริงใจ มันเป็นความรู้สึกรอด้วยความซื่อสัตย์ หรือมันมีข้อตกลงหรืออะไรที่พูดคุยกันไว้อยู่หรือเปล่า แม้จะผ่านเดือนผ่านปี คุณก็ยังรอเขาอยู่ด้วยความซื่อสัตย์ด้วยความจริงใจของคุณนั่นเอง ถามว่ามันเป็นช่วงที่มีใครเข้ามาจีบคุณไหม ก็มีสำหรับชาวราศีกุม แต่บางครั้งความรักที่มันมีเข้ามาเร็วและออกไปเร็ว มันเป็นความรักที่ไม่ค่อยที่จะมั่นคงยาวนานสักเท่าไหร่ ลึกๆแล้วชาวราศีกุมคุณต้องการความรักที่มันชัดเจน แล้วก็เป็นความรักที่เปิดเผย เป็นความรักที่สามารถคบกันแบบยาวๆได้ ไม่ใช่แบบปุบปับฉับพลันเจอกัน แล้วก็จบ มันเป็นความรู้สึกที่มันเข้ามาเร็ว มาเร็วไปเร็ว เป็นแบบนั้น จนทำให้ชาวราศีกุมบางทีคุณรู้สึกหัวใจคุณมันอาจจะเย็นชาไปกับความรักความสัมพันธ์และคิดว่าคงไม่มีแล้วล่ะ คนที่ใช่คนที่จริงใจ บางครั้งประสบการณ์หรืออะไรที่มันผ่านมาทำให้คุณ คุณไม่คิดว่าคุณอาจจะคิดว่าความรักมันคงไม่มีอยู่จริงคนที่จริงใจคนที่พร้อมที่จะอยู่กับคุณ บางคนที่เป็นโสดโสดมาอย่างยาวนานโสดมาเพราะผิดหวังโสดมาเพราะเลือกมากยังเลือกกับความรักหรือโสดเพราะไม่อยากที่จะ เปิดใจรับใครเข้ามา ขออยู่แบบนี้ขอใช้ชีวิตอยู่แบบนี้ขอใช้ชีวิตที่อิสระก็ได้มันก็เลยเป็นเหมือนกับบางครั้งคุณอาจจะปิดกั้นหัวใจตัวเองหรือเปล่าถ้าเจอใครบางคนที่เข้ามา ที่เขาจริงใจที่เขาอยากจะ ดูแลคุณจริงๆก็ลองเปิดใจลองศึกษาลองคบกัน ไปก่อนก็ได้นะคะ ช่วงนี้เหมือนคุณได้เจอนะ อาจจะมีความรักมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปอาจจะเป็นคนเก่าแล้วก็คนใหม่เข้ามาเหมือนคุณได้พบเหมือนคุณได้เจอคนที่ใช่แต่เหมือนเขามาผิดจังหวะผิดช่วงเวลาอยู่หรือเปล่าทำให้บางครั้งชาวราศีกุมคุณต้องพยายามปรับเปลี่ยนเวลาให้มันถูกต้อง อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยมากกว่าแล้วเขาเกเรเขาดื้อนะคนนี้เหมือนเขาค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจบางครั้งคุณก็เหนื่อยคุณก็ปวดสมองไปกับเขา คนนี้ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจมากแล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างดื้อด้วยทำให้คุณต้องปวดหัว คอยแก้ปัญหาให้กับเขาอยู่บ่อยๆแต่ถามว่าตัวคุณรับรู้ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไหม ก็รับรู้และเข้าใจในความเป็นไปกับสิ่งที่ได้พบเจอนะคะกับสิ่งที่ได้พบเจอณช่วงตอนนี้ที่ชาวราศีกุมได้พบได้เจอกับความรักความสัมพันธ์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในทุกครั้งที่ผ่านเข้ามา คุณเข้าใจรับรู้แต่ว่าบางครั้งอยากจะทำในบางเรื่องราวแต่กลับทำไม่ได้คิดคิดคิดอีกแบบหนึ่งแต่พอได้ลงมือทำจริงๆ มันกลับทำอะไรไม่ได้เลยประมาณนั้นมันเป็นความรู้สึกที่บางครั้งก็เหมือนกับต้องฝืนใจทำต้องฝืนใจทำในบางเรื่องราวที่มันสำคัญหรือต้องตัดสินใจในบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณ ด้วยความจำเป็นด้วยหน้าที่หรือด้วยอะไรบางอย่างที่มัน เกี่ยวข้องแล้วก็สัมพันธ์กันทำให้ชาวราศีกุมบางครั้งคุณต้องก็ลำบากใจอึดอัดใจที่จะต้องตัดสินใจที่จะต้องพูดหรือทำ ในบางสิ่งบางอย่างที่มันฝืนใจที่จะทำอยู่เหมือนกัน บางครั้งก็มีความสุขมันมักจะมาคู่กันไม่ว่าจะเป็นความสุขความทุกข์ความเศร้านะคะมันอยู่กับเราไม่นานมันก็จะปรับมันก็จะหมุนมันก็จะเปลี่ยนไป มีความสุข ความทุกข์ก็จะตามมา พอมีเรื่องกังวล เดี๋ยวมันก็จะคลี่คลายแล้วก็จะผ่อนคลายไปเอง ความสุข มันจะเป็นจังหวะ มันจะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกอยู่แบบเนี้ยนะคะรู้สึกอยู่แบบนี้ มีใครบางคนกำลังเดินทางมา เขามาหาคุณ เหมือนเป็นคนที่เดินทางมาจากทางแดนไกล เขามาด้วยความหวังดี ความห่วงใย ความใส่ใจ อาจจะเป็นคนที่คุณกำลังรอคอยเขาอยู่ นี่ก็ได้ เป็นคนที่เดินมาจากแดนไกล เหมือนเขามีอะไรบางอย่างที่จะมอบให้กับคุณ เป็นของแทนใจหรืออะไรบางอย่างก็ได้ ที่เขาตั้งใจที่จะเข้ามาหาคุณด้วย ความรู้สึกที่ดี ความรู้สึกจริงใจ หรือมันมีข้อสัญญาหรืออะไรที่เหมือนกับพูดตกลงกันไว้น่ะ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลย เป็นคนเดินทางมาจากแดนไกล หรือรวมถึงต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะ สุดท้ายแล้วชาวราศีกุม ถ้าคนที่ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ ในความรักความสัมพันธ์ยังเลือกไม่ได้ หรือเป็นความรู้สึกที่บางครั้งสุดท้ายแล้วถ้าคุณยังไม่คิดที่จะตัดสินใจหรือที่จะเลือกหรือจะกับใครก็ตาม มันเป็นความรู้สึกเหมือนคุณระแวง แล้วคุณก็กลัวไม่อยากที่จะเริ่มต้น เพราะฉะนั้นให้ระวังบางทีความทุกข์ความเศร้าที่มันเป็นอดีตที่มันอยู่ภายในใจของคุณ มันจะทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจและคุณจะไม่สามารถหลุดพ้น พอคุณยังคิดถึงแต่เรื่องเดิมๆกับคนเก่าๆสิ่งเก่าๆ คุณก็จะคอยมาระแวงคนใหม่ๆที่จะเข้ามา คุณก็จะไม่กล้าเปิดใจรับ เหมือนกับมันเป็นปมอ่ะ มันเป็นปมที่อยู่ในใจคุณ ถ้าคุณยังไม่คลายปมนั้นออก คุณก็จะไม่พบคนที่ดี เพราะคุณยังมีความระแวงเกิดขึ้นภายในใจคุณ เก้าดาบ มันเป็นความทุกข์ มันเป็นความเศร้าที่มันยังอยู่ติดภายในใจคุณ และคุณยังไม่สามารถที่จะลบล้างมันออกได้ จากใจคุณ มันจะเป็นทุกข์นะคะ มันจะเป็นทุกข์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามานะคะไม่ว่าบุคคลสถานที่สิ่งที่คุณได้พบเจอ มันย่อมมีความแตกต่างกัน อย่าเอาอดีต อย่าเอาสิ่งเดิมๆ หรือคนเก่าๆ หรือประสบการณ์มาตัดสินใจสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น อาจจะดีกว่าก็ได้นะคะ เอาแค่มาเป็นบทเรียน เอาแค่มาเป็นกำลังใจ ให้คุณได้ต่อสู้กับปัญหากับความทุกข์ที่มี แต่อย่าเอาความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างมาเก็บไว้ภายในใจ มันจะทำให้คุณหนัก มันจะทำให้คุณเศร้า แล้วคุณจะจมอยู่แต่กับความทุกข์อดีต แล้วคุณจะไม่สามารถที่จะมีความสุข มีชีวิตที่มันดีขึ้นเลยนะคะ ขอไพ่แนะนำเพิ่มเติมให้สำหรับคนโสดชาวราศีกุมนะคะ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหม ขอไพ่แนะนำให้นะคะ Two of Swords The Hangman Six of Swords ไพ่บอกว่า ในสิ่งที่คุณทุกข์บางทีคุณเครียดคุณทุกข์คุณเศร้าทุกสิ่งทุกอย่างหรือแม้แต่คุณไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยนะคะเนี่ยห้อยหัวออกมาเสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่ไม่มีอะไรเลยตัวเปล่าๆแต่อยากให้มีความหวังนะให้มีความหวังให้มีพลังให้กับตัวเองให้คิดบวกเข้าไว้นะคะถ้ายังทุกข์ถ้ายังเครียดตัดสินใจอะไรไม่ได้ไพ่แนะนำว่าให้ออกมาแม้จะเจ็บปวดแม้จะเหนื่อยล้าสักเพียงใดให้คุณเดินออกมานะคะเดินออกมาอย่าไปจมอยู่กับอดีตสิ่งที่มันเป็นทุกข์สิ่งที่มันผิดหวังซึ่งตัวคุณก็เลือกแล้วก็ตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยเห็นไหมถูกปิดตาแล้วก็กอดดาบไว้สองเล่ม ทั้งความเจ็บปวดอยู่ภายในใจเลือกไม่ได้คิดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยนะคะมืดมิดไปหมดมองไม่เห็นหนทางมองไม่เห็น สิ่งที่มันจะนำแสงสว่างมาให้กับคุณไพ่แนะนำว่าให้คุณเดินออกมาซะนะเพื่อชีวิตของคุณจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆสิ่งที่มันดีขึ้นต้องมองโอกาสต้องมองวันข้างหน้านะคะต้องมองวันข้างหน้ามันต้องสดใสนะให้กำลังใจตัวเองนะคะให้กำลังใจตัวเอง ต้องบอกตัวเองต้องสู้ต้องไหวต้องลุกให้เร็วอย่าอยู่กับอะไรที่มันทำให้คุณทุกข์นะคะ ถ้าจะมีคนรักล่ะคนรักของคุณเขาเป็นใครกันนะคะขอดูคนรักให้นะคนรักของชาวราศีกุมเป็นใคร Five of Pentacles Death Justice คนรักของชาวราศีกุม อาจจะเป็นคนเก่า มันหมายถึงคนเก่าการกลับมาของคนเก่าก็ได้หรือ คุณอาจจะต้อง มันเหมือนมีการจบสิ้น กับคนเก่าหรือกับใครก็ตามมันเหมือนการจบก่อนและถึงจะได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ จบแบบสวยงามต้องตัดสินใจนะคะ คุณต้องตัดสินใจด้วยความถูกต้องแล้วก็ชัดเจนที่สุดอย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะคะคุณต้องตัดสินใจแล้วว่าจบกับสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งอะไรที่มันทำให้คุณเป็นทุกข์แล้วคุณถึงจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ได้นะ ก็มีชาวราศีพฤษภราศีกันแล้วก็ราศีมังกรนะคะ ที่มีความสัมพันธ์ที่จะเกี่ยวกับคุณ แต่การจะก้าวผ่านความทุกข์ความเศร้าของคุณออกมาได้คุณต้องจบต้องเคลียร์แล้วก็ต้องตัดสินใจที่อยู่บนพื้นฐานความถูกต้องความชัดเจนนะอย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะคะแล้วอีกอย่างก็คือคุณต้องรักตัวเองให้มากต้องมองอนาคตว่ามันต้องดีขึ้นต้อง มันต้องมีวันที่ดีอยากให้มีความหวังนะคะให้ตัวเองมีความหวัง สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะสำหรับคนโสดในช่วงของเดือนธันวาคมปี 2566 ความรักของคุณนะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ละกัน สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ